ต้นนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับรูเจาะนะครับ ใช้เวลา เกือบ2เดือนขาด2วันนะครับ เนี่ย น้ำยาหงม่วงของเราเนี่ยครับ น้ำยา กระตุ้น การเกิดแก่นไม้กฤษณานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ลงเป็นแผ่นแล้วการทำหน้าแล้งมันจะดีแบบนี้ครับ ทำหน้าแล้งมันจะไม่มีน้ำฝนดูดน้ำฝนมันจะได้น้ำยาเนื้อๆนะครับ เห็นไหมครับ ลงเป็นแผ่นแล้ว ยังไม่ถึง2เดือนดีนะครับ เนี่ย นะครับ ช่วงนี้ นะครับ หน้าแล้งรีบๆทำกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้มีต่างจังหวัดไปดูงานเราเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าจะดังมากนะครับสำหรับสารตัวนี้แล้วเรามาเพิ่มมูลค่าไม้กฤษณากันนะครับ ต้นหนึ่งอาจจะใช้10ถุง20ถุงนะครับปรึกษาผมได้นะครับ ตอนนี้มีหลายจังหวัดติดต่อมานะครับ ผมก็จะเดินทางไปดู นะครับและช่วยดูแลเกษตรกรของเรานะครับ โอเคครับ